อัลวาทาน สื่อของกาตาร์ระบุ ชีค ยาสซิม บินฮาหมัด อัลธานีเข้าซื้อแมนยูไนเต็ดได้แล้ว และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ด้วย ชีค ยาสซิม บินฮาหมัด อัลธานี นักธุรกิจชาวกาตาร์ประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้ว ตามรายงานของอัลวาทานสื่อของประเทศกาตาร์ ชีค ยาสซิมกับเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์มหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักร เป็นสองรายที่แสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ด ภายหลังตระกูลเกลเซอร์ประกาศพร้อมขายทีมตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง เพียงแต่ตระกูลเกลเซอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดว่าจะทำยังไงดี ทั้งนี้ก่อนหน้านี้กระแสข่าวเทไปในทิศทางว่าแรดคลิฟเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้แมนยูไนเต็ดไปครอง แต่ไม่กี่วันก่อนชีค ยาสซิมก็ตัดสินใจยื่นข้อเสนอสู้ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วย อีกทั้งข่าวนี้เพื่อความน่าจะเป็นขึ้นไปอีก หลังราคาหุ้นของแมนยูไนเต็ดก็พุ่งขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็น สิบหกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และตามด้วย ซาอิด อันฮัมดานนักธุรกิจดังชาวกาตาร์ประธานอาเมซิกรุ๊ปซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครอบครัวของยาซิมได้ออกมาทวีตแสดงความยินดีกับประธานธนาคารอิสลามแห่งกาตาร์ว่า ขอแสดงความยินดีกับชีค ยาซิม บินฮาหมัด บินยาซิมที่เข้าซื้อกิจการแมนยู ซึ่งทวิตดังกล่าว มีคนเข้ามากดไลค์มากถึง สองหมื่นห้าพัน ไลค์ในเวลา สิบสอง ชั่วโมง แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ